เจอแล้วครับตัวแรก X Shot 15 กรัมนะครับ กับคันสตอมไมโคร jigger แล้ว X Shot นะครับ 15 กรัมโอ้โหกับคันสตอมไมโคร jigger นะครับ สุดยอดครับผม ยังจับ step ไม่ได้ โอ้ step มั่ว โอ้ไอ้นี่ ใช้ได้อยู่ ปลาแดงนะครับ X Shot 15 กรัมเหมือนเดิมครับ มากับไต๋เจมส์คนเดิมนะครับพามา test เหยื่อ เก๋าครับตุ๊กแก X Shot 15 กรัมเหมือนเดิมครับ โดนมาอีกหนึ่งนะครับ เก๋าถ่านเมืองจันทร์ นี่ครับสายบัวครับ กับ X Shot กี่กรัมไต
30 กรัม
สุดยอดครับผม ลิ้นหมาครับ
อัตราเดียว
ไม่เคยเห็นเลย X Shot 15 กรัม มาแล้วครับ เก๋าแท้ เบ้งเลย เป็นโลนะครับเนี่ย ไอเจ เล็ก เก๋า ปล่อยครับ เรือเร็วไปไหนหมดวะ โอ้ กันวีซีขี้แตก ไม่อยากได้เลย ไต่เพิ่งได้ใส่บัวไป โดนอีกแล้ว ถ่ายให้ถ่ายให้ โอ้โดนอุ้ยเจมส์เจมส์เจมส์ขามึงเลยครับขามึง น้ำเดินแล้ว ได้เลยสายบัว โชว์กล้องเลย ยกโชว์หน่อยเจมส์ ใสโคตรใหญ่ ปล่อย ปล่อยอะ ปล่อยอะเก็บ
ปล่อยบ้าง เฮ้ยใช่นะนี่
ปล่อยยังมีเครื่องนะ
ใครปล่อยนี่เครื่องอ่ะ
สายบัวสายบัว หาปลาอื่นไม่ได้ก็เก็บสายบัวไว้ฮะ
มันน่าจะได้
นานๆจะกัดสักตัว หายากหายาก สายบัวถล่มอ่ะ โดนเฮ้ย โอ้ เซ็งว่ะ วัดซะ พอไม่ถ่ายแม่งไม่ฉวยเว้ย สปีชีส์เดิม แม่งมีแต่นี่แหละ หลุด โดน น่าจะตัวเดิมแหละเจมส์ เก๋า ดูอีกตัวแค่เนี้ยแม่ง
ไม่อย่างนี้
ตัวเดิมเลย น่าจะอย่างเดิมแหละเจมส์ เนี่ย แม่งมีอยู่อย่างเดียว
มันไปยื่นใครยังใหญ่
<laughs> เต็มปากนะครับ X-Shot 15 กรัม เก็บหมด หาปลาอื่นไม่ได้เลย เอาไอโดน ตัวอะไรเอ่ย อุ้ยสายบัวยักษ์ เก็บหมดครับสายบัว เก่าแท้เก่าเทียมเก็บหมด ไมโครจิ๊กครั้งแรกนะครับ มีแต่สายบัว ครับผม จบทริปแล้ว3:16 กับไต๋เจมส์คนเดิมครับผม